And the Wonder Girls are back.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับหมอเนิร์ดอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วง Healthy Buffet วันนี้หมอเนิร์ดมีผักผลไม้มาด้วย หมอเนิร์ดจะบอกว่าถ้าพูดถึงผักผลไม้แล้วนะคะ ผักผลไม้แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นคะน้าผักบุ้งกวางตุ้ง ส้ม มะเขือเทศ แตงโม everything เลย ท่านผู้ชมเนี่ยทานเข้าไปหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะทราบกันบ้างแล้วว่าผักผลไม้แต่ละชนิดนั้นให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างไรบ้าง แต่วันนี้ หมอเนิร์สจะมาพูดเกี่ยวกับสีของผักและผลไม้ ซึ่งหมอเนิร์สเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะยังไม่ทราบดีพอค่ะว่าสีแต่ละสีของผักผลไม้นั้นมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง ถ้าเกิดพูดถึงผักสิ่งแรกเลยที่เรานึกถึงก็คือสีเขียว แล้ว ผักผลไม้ก็มีสีอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง และอย่างสุดท้ายอันดับที่ห้าก็คือสีม่วงนั่นเอง เอาเป็นว่า ผักผลไม้มีทั้งหมดห้าสี วันนี้หมอเนิร์สจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะคะว่าผักผลไม้ทั้งห้าสีนั้นให้คุณประโยชน์แก่ร่างกายของเราอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เราไปกันที่สีแรกเลยนะคะ ก็คือผักผลไม้ที่มีสีเขียวนั่นเอง พบมากในผักผลไม้สีเขียวเข้ม อย่างเช่นคะน้าตำลึง และพบได้ในผักและผลไม้สีเขียวทั่วๆไปเลย เช่นแอปเปิลเขียว ฝรั่ง องุ่นเขียว ซึ่งในผักผลไม้สีเขียวนี้นะคะ จะมีสารที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ในผักผลไม้สีเขียวนี้อุดมไปด้วยสารที่ต่อต้านการเกิดมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละค่ะ ทำให้ผิวพรรณของคุณผู้หญิงเนี่ยเปล่งปลั่งสดใสนะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอยต่างๆ นอกจากนี้นะคะ การทานผักผลไม้สีเขียวเป็นประจำเนี่ยยังจะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของคุณผู้หญิงเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าในผักสีเขียวนะคะ จะมีกากใยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยละค่ะ ต่อมาผักผลไม้สีแดง พบมากในมะเขือเทศ เชอร์รี่ บีทรูท แคนเบอร์รี่ ทับทิม ซึ่งในผักผลไม้สีแดงเหล่านี้นะคะ จะมีสารอยู่สองตัวนะคะ สารตัวแรกชื่อว่าไลโคปิน และต่อมานะคะ ก็คือเบต้าไซซีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ผักผลไม้สีแดงเนี่ยมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นต่อผู้ชายทุกท่านนะคะ เนื่องจากมีสารต่อต้านการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ และนอกจากนี้นะคะมะเขือเทศเนี่ยก็ยังจะช่วยลดอาการเกิดสิว แล้วก็ยังช่วย ลดริ้วรอยนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากสิวบนใบหน้าของคุณได้ด้วยค่ะ ต่อมาผักผลไม้สีเหลืองค่ะ พบมากในข้าวโพด มีสารที่ชื่อว่าลูทีน ซึ่งจะช่วยป้องกันความเสื่อมของจุดสีที่อยู่ในเรตินาในดวงตาของคุณนะคะ ประโยชน์ของผักผลไม้สีเหลือง อย่างข้าวโพดนั้นยังช่วยล้างพิษในร่างกายของคุณได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ หากขาดผักผลไม้สีเหลืองแล้ว เมื่ออายุมากขึ้นอยู่ในวัยชราแล้วนะคะ มันก็จะเป็นสาเหตุทำให้ดวงตาเนี่ยพร่ามัวหรือว่ามองไม่ชัดได้ค่ะ มาต่อกันด้วยผักผลไม้สีส้มนะคะ พบมากในมะละกอแล้วก็แครอทค่ะ มันจะมีสารเบต้าแคโรทีนอยู่นะคะ ซึ่งจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเส้นเลือดได้ หากคุณผู้หญิงคนไหนเนี่ยรับประทานผักผลไม้สีเหลืองติดต่อกัน จะช่วยรักษาเรื่องฝ้าที่เกิดบนผิวหน้าได้ แต่ถ้าทานมากไปก็ไม่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยควรจะเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมสลับกันไปกับการทานผักผลไม้สีอื่นๆด้วยค่ะ และผักผลไม้สีสุดท้ายนั่นนะคะ ก็คือสีม่วงนั่นเองค่ะ พบมากในมะเขือเทศสีม่วง แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อัญชัน ซึ่งมันจะมีสารแอนไทไซยานีนนะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติทำลายสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง ช่วยขยายหลอดเลือด นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังช่วยให้คุณผู้หญิงนะคะ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและก็การเกิดอัมพาตได้ด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ได้ชมได้รู้กันมาแล้วนะคะว่าผักผลไม้ทั้ง ห้า สีนั้นให้คุณประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้าง รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมหันมาใส่ใจสุขภาพนะคะ หันมาใส่ใจเรื่องผักผลไม้ หันมาทานผักผลไม้กันมากขึ้นนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวด้วย สำหรับวันนี้หมดเวลาของหมอเนิร์สแล้ว ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
And the Wonder Girls.